ถ้าเรียงความสำคัญนะครับที่สุดเลยในชีวิตนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือสุขภาพ คือบางคนอาจจะบอกว่าครอบครัวหรืออะไรก็ตามมันสำคัญอยู่แล้วครับแต่ถ้าคุณสุขภาพไม่ดีทุกอย่างจะแย่ไปหมดให้คิดถึงสภาพที่เราสุขภาพไม่ดีนะเราสุขภาพไม่ดีตอนเราอายุเยอะเรามีลูกแล้วลูกเราก็กตัญญูกับเราเขาต้องใช้เวลาทั้งหมดของเขาที่จะไปพัฒนาชีวิตไปมีความสุขกับครอบครัวของเขาใช้เวลาทั้งหมดของเขาใช้เงินเก็บของเขาทั้งหมดมาดูแลเราที่ป่วยเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง เพราะนั้นผมจึงมีความชัดเจนมากว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมคือการที่เราสุขภาพดีสุขภาพที่ดีของเราคือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคนที่เรารักก็ต้องบอกเลยครับบอกว่าหลังจากที่ผมรักษาผู้ป่วยที่ต้องฟอกเลือดตลอดชีวิตเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการมีชีวิตอยู่โดยเป็นปกติสุขอะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟอกเลือดสัปดาห์ละ3วันไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดแก้ไขเส้นเลือดบ่อยๆไม่จำเป็นต้องเข้าออกโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องกินยาทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันคือสมบัติที่สุดยอดมากๆแล้วถามว่าเห็นคุณค่าในชีวิตไหมก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เรียนหมอมาเนี่ยก็เห็นคุณค่าในชีวิตมาตลอดแล้วครับเพราะว่าเจอคนตายมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่เกี่ยวกับอายุเลยครับการฟอกไตเนี่ยเด็กอายุ20ก็ฟอกได้เยอะแยะเต็มไปหมดผ่าตัดเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเราดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่เหมือนเราซื้อของเวลาเราซื้อของเราเอาเงินไปซื้อใช่ไหมฮะเอาเงินไปซื้อขนมเราก็ได้ขนมซื้ออาหารเราก็ได้อาหารซื้อเสื้อผ้าเราก็ได้เสื้อผ้าแต่เวลาจะซื้อสุขภาพเนี่ยเดินเอาเงินไปซื้อสุขภาพมันได้ไหมมันไม่ได้นะสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องสะสมไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะรวยคุณจะจนหรือเศรษฐานะอะไรทั้งสิ้นจะรวยจะจนคุณต้องสะสมสุขภาพด้วยตัวเองต้องมีความตั้งใจต้องมี mindset ที่ถูกต้องกับสุขภาพมันจะเป็นสิ่งที่เป็นบ่อเกิดของความสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าชื่อเสียงต่างๆถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยไอ้ความสำเร็จที่ทุกคนไขว่หากันเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์แต่น่าเสียดายมากๆครับว่าคนที่นึกได้ส่วนใหญ่อยู่ในโรงพยาบาล อาจจะป่วยมากๆหรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะย้อนกลับมามีสุขภาพดีแล้วสิ่งสำคัญที่ผมอยากแนะนำคือถ้าวันนี้ท่านยังมีสุขภาพดีอยู่ อย่ามองข้ามความโชคดีในชีวิตของท่าน จงรักษามันไว้ให้ดีเพราะมันมีค่ามากกว่า อะไรก็ตามที่ท่านคิดว่ามันมีค่าสุดๆแล้วมันจะเสริมในทุกๆอย่างมันจะทำให้ท่าน พัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมอย่างน้อย10เท่าแน่นอนครับถ้าท่านมีสุขภาพ